สวัสดีค่ะ ญุ๋งญิ๋ง Channel นะคะ มื้อนี้พี่ยุกาอยู่คอกของบักจอยและน้องไมโอนี่ก็คือว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ำแล้วเอานมมาให้ลูกสาวจ้า กินดีดีตอนนี้ก็ใหญ่แล้ว ขออภัยในความเหลืองนะคะ เนื่องจากว่าเปิดไฟไล่ยุงไว้ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมน้องไมโอนี่กินนมกันจ้า สำหรับนมที่พี่อิ๋วให้น้องไมโอนี่นะคะ เป็นนมของแม่งัวค่ะ ซื้อมาโลละ สามสิบ บาท มื้อหนึ่งนางฟาดไปประมาณเกือบสิบโล เกือบสามร้อยบาท โอ้ย อีแม่สิทุกข์ตายแล้วพี่น้องคะ อันนี้ก็คือให้นางกินประมาณ สี่ถึงห้าเดือนนั่นล่ะ ตอนนี้ก็ยังจ่อยจักหน่อยอยู่ แต่ว่ากินดีดีดูจุบๆ อ่ะ หมดแล้วนะคะ กินเก่งมากๆ
ใช่หมดแล้วลูก
เอา
หมดแล้ว
ไก่สองตัวนี่ที่มันอยู่นี่มัน
เดี๋ยวเติมให้ใหม่ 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 อ่า เดี๋ยวเติมให้ใหม่
เติมยากยากที่มันมันจับมือลง
<laughs> เดี๋ยวเติมให้ก่อน <laughs> เดี๋ยว
อะไร
แป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว
แป๊บนึง
น้ำตำขวดนมผมเด้อ นี่ไป
จับมือได้ด้วยนะ
โอ้
เอาเอาหัวนมมานี่
หึ
หัวนมนี่ไง เอาไหม เดี๋ยวเล่นกัน
คือขี้ดิน อุ้ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้หัวนมปลอมไว้
เดี๋ยวเล่นกันเดี๋ยวเล่นกัน นี่ครับกำลังเติมอย่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> โดดเล่นก่อน อ่ะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวไปปรับกัน เอามาอุ้ย
โอ้ย เช็ดเสื้อนะเช็ดรถ
ไม่ไม่ไหวแล้ว อิ่มมาเนาะ เอออย่าปีน
อืม
เฮ้ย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 
เล็บ เล็บหน่อยๆแหลมๆอย่าเจ็บเจ็บนะ
หลังจากที่น้องไมโอนี่ยุกยิกยุกยิกนำเฮานะคะ เนื่องจากว่ากินนมบ่อิ่ม อันนี้ก็ต่อถุงที่สอง ขวดที่สองนั่นเองค่ะพี่น้องคะ แล้วก็หลอกนางเข้าไปอยู่ในคอกจ้ะ แล้วก็ปิดไว้
อันนี้คือว่าอิ่มนะคะ กินไปประมาณ สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร สองพันห้าร้อย มิลลิลิตร เดี๋ยวไปเอาให้อีกก่อนค่ะ เอาเดี๋ยวจะไปเอามาให้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปเอามาให้ก็ได้
มาค่ะ เดี๋ยวปู่ไปเอามาให้นะคะ
บ่อิ่ม
เอาเอามา
ป้าด
เดี๋ยวนึงกินสองคาบ
กินมือละสามร้อยนะคะ ตัวเนี้ย เศร้า เศร้า สั่งมามือละสามร้อยประมาณหกโลนะคะ เพิ่นขายโลละสามสิบบาท เพิ่นขายโลละจักบาทเราก็ต้องยอมเด้พี่น้อง เพื่องัวสิได้ใหญ่แล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ สังเกตว่าไมโอนี่นางสิโตใหญ่ขึ้นอยู่เด้ค่ะ สูงขึ้นแล้วก็อ้วนขึ้น ใช่ไหมลูก เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนปู่ไปเอาให้ ปู่ไปเอานมให้อยู่ ให้ดูให้ดูทรงนาง มาแล้วนะคะ ถุงที่สอง สรุปว่าวันนี้นั่งกินหนึ่งขวดกับสองถุงนี่แหละค่ะ อิ่มมานะ
อันนี้คือต่อถุงที่สองนะคะ แต่ว่าเป็น เป็นสามขวดโดยรวมแล้วก็สิประมาณ ประมาณสามพันนะคะ สามพันที่นางกิน สามพันมิลลิลิตรนะคะ น่ะ กินดีดีค่ะ ดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ สรุปว่ามื้อหนึ่งประมาณหกโล หกโลนะคะ หกโล เช้าแลง อันนี้ขั้นต่ำเด้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดอ้าว จั่งสิบ่ทุกข์เนาะ ค่าโตหลายแสนแล้วเด้อนี่ ไมโอนี่เอ้ย <laughs> สำหรับมื้อนี้พี่ยูต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องญุ๋งญิ๋ง Channel และก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้จากพี่อิ๋วนำเด้อค่ะ บ๊ายบายจ้า